ชอบปั้นของแปลกประจักษ์ชัยดึงน้องโอลีฟคู่รักต่างวัยเซ็นสัญญาร่วมค่ายพาทำดั้งใหม่ ออกตัวด้วยตัวเองเลยว่าเป็นนักปั้นที่ชอบปั้นของแปลกใหม่สดสำหรับประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดที่ล่าสุดได้ดึงตัวของคนที่กำลังมีกระแสในโซเชียลอย่างน้องโอลีฟแม่ค้าขายโตเกียวโนบราแซบและคู่รักต่างวัยคนดังพี่พรสาวใหญ่วัย 58 กับน้องเวฟหนุ่มวัย 18 มาเซ็นสัญญาร่วมค่ายโดยนายห้างประจักษ์ชัยได้โพสต์ภาพและข้อความแจ้งว่าคู่รักต่างวัยและโอลีฟโตเกียวโนบราเซ็นสัญญาร่วมงานไหทองคำอย่างเป็นทางการสัญญาว่าจะนำคาแรคเตอร์ชื่อเสียงโปรไฟล์ของแต่ละคนมาต่อยอดในทางที่สร้างสรรค์พัฒนาปรับปรุงภาพลักษณ์ให้แฟนๆ FC ได้ชื่นชมผลงานเร็วๆนี้พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังรีบออกตัวกลัวดราม่าเผยว่าผมเป็นคนให้โอกาสคนผมเป็นนักปั้นผมชอบสร้างวิกฤตเป็นโอกาสผมแค่อยากต่อยอดความดังความมีกระแสให้ทุกคนมีอาชีพมีเงินมีทองอย่าเพิ่งดราม่าผมหลายเด้อทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ